สวัสดีครับ FC เหยื่อตะลองสายหวานแล้วก็นักกีฬาตกปลามือใหม่ๆทุกท่านวันนี้ตะลองก็จะมาแนะแนวทางนะครับสำหรับปลาสวายเนาะด้วยเบ็ดเบอร์4นะครับแล้วก็ สายนะครับสายตัวนี้เป็น shock lead นะครับ20 ปอนด์นะครับความยาวประมาณ35 เซนแล้วก็ มีทุ่นนะครับทุ่นตัวนี้จะช่วยพยุงตัวเบ็ดนะครับให้ลอยพ้นจากขี้เลนได้นะครับ มาดูการมัด ตาเบ็ดแบบง่ายๆนะครับเราก็จับตาเบ็ดขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้สาย shock lead เนี่ยแหย่เข้าไปในรูนะครับผมนี่นะครับแบบนี้นะครับ สำหรับปลาสวายเบ็ดตัวนี้นี่สามารถจะรับน้ำหนักปลาสวายได้ถึง10 โลนะครับ แล้วก็เคียนเลยประมาณ 5-6 รอบนะครับนี่นะครับ นี่นะครับง่ายๆนะครับผม จะลองใช้วิธีนี้ได้ตัวนะครับผม เป็นไม่ว่าจะเป็นสวายปลากระโฮนะครับนี่เสร็จแล้วเห็นไหมฮะไวมากนะครับเนี่ยดูทันไหมครับเนี่ยเห็นไหม เราก็ดึงให้มัน ตึงๆหน่อยเนาะ นี่นะครับจับตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่า ชุดตะกร้อเบานะครับ แล้วเราก็ใช้ตัว ทุ่นใต้น้ำนะครับ ตัวนี้เป็นทุ่นใต้น้ำตะลองเคยนำเสนอมาแล้วนะครับ หลายครั้งนะครับนำเสนอมาว่าต้องใช้แบบไหน นะครับทุ่นใต้น้ำนี่เราก็เอาใส่ไว้เพื่อพยุงตาเบ็ดให้มันลอยขึ้นมาเนาะนี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เราก็จะตั้งไว้ระดับนี้นะครับเวลาอยู่ในน้ำนะครับตาเบ็ดก็จะลอยขึ้นมาลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับแต่ว่าผลงานก็มากมายนะครับชอบนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นเพื่อนนะครับอย่าไปกดเป็นแฟนนะครับตะลองแก่แล้วขอบคุณครับผม